เพื่อนนั่นเพื่อนหันเดี๋ยวสิไปแก้ว
วันนี้ตาก็ดูมวยครับส่วน
บ้านไปถามก็บ่ไปถามนี่เราว่าอย่างไร
วันอยู่เอาบ่เห็น
เขาอยากได้ผมว่า
แม่ ป้าอะไรกันนะครับก็สนทนากันครับ
โอเคแล้วค่อยก็เริ่มว่าเพื่อก็บอกจะฟัง
เนี่ย
ให้เจ้าผู้ให้ผู้ใดพามาหาอาจารย์ประดิษฐ์อาจารย์ประดิษฐ์นี่เอาเสาไปว่างแล้วเสียเสียเมื่อวาน
มีกินเป็นอาหารนะครับอร่อยมาก
เมื่อวาน
กูบ่รู้จักเราพากูไปที่เรา
อร่อยจริงครับ
กูบ่รู้จักเล่ากูบ่รู้จักคนดิ
สุดยอดเลย
ให้ผู้กี้พาไปกัน
นะ
แต่บ่รู้จักกันหรอก
ยังก่อน ยังแล้วไปว่างมือไหน ใช่ดูบ่
วิดีโอ
เราไปถางเนี่ยเจ๊
กูเห็นอยู่อันห้อยเท้าน่ะ
บ่แม่นบ่แม่นเราไปเฮ็ดใหม่เลยเราไปไถหมู่บ้าน
ว่างไปทางไหนไปทางไปทางพวกนี้บ่
ไปไถหมู่บ้านนี่ผู้กี้ว่าเสาเสียเลย
เสาเสาหลักมันนั่น
เออ บอกเราเลยว่า เอาใบจะมาเบิ่งว่าของเจ้ามันยาวจังเม็ดจะวัดมาทอเม็ดของเจ้าหันนอก
ลงไปน้ำเนี่ยบอกสิ
หันเจ้าบ่เฮ็ดวิธีนี่บ่ต้องเลยมันเป็นที่ของเจ้า
ตัวนี้ชั่วมันนั่นบ่ ที่ของเจ้านี่ไปไว้ ไหนมันอยู่มันเห็ดบ่เนาะ
บ้านนี้เอาของเรามากลางมาวางเล่าไปให้ใจคันเจ้าบ่เฮ็ดวิธีนี่จะไปได้ที่ดินมาเจ้าก็มีเสียเพราะเจ้าเป็นคนมาเฮ็ดหลักเสียต้องค่อยมามื้อนั้นเด้อ
เมื่อนั้นตัวเห็นอยู่มือตัวไป
เจ้าบ่ต้องเว้าว่าฮู้อยู่ต้องค่อยมาปลูกมันมื้อนั้นหลักมันยังอยู่
เดี๋ยวกูกินสิได้ไปเมื่อใดบอกเรามาเอิ้นกูเลย
สิได้ไปใส่
ไปหาเล่านี่ล่ะ
ผู้กี้บ่ไปหาเราอยู่แล้วมันบ่เป็นมันบ่เป็นเจ้า
กูบ่รู้จักเล่านั่นนี่บ้านนี่
ที่ผู้กี้เจ้าต้องเวียนผู้กี้ว่าสิแล้วพาไปมื้อใดจะเวียนยังว่าผู้กี้ไปหาเรามื้อใด
กินต่อครับอร่อยดี
บ่